เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติม V หนึ่ง นะครับนะ วันนี้ก็อยู่กันที่เกมไฮโลไทยนะครับผมก็ทุนมาที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะทุกคน เป็นเว็บไซต์ของ ยูฟ่า หกห้าหก นะครับผมมา อ่ะห้องขั้นต่ำหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม โอเคมา เปิดแรกผมใส่สูงแล้วกันนะครับนะ สูง สองพัน ไปเลยนะครับผมมากับใจเกินร้อยทุกคนช็อตเนี้ย พาใส่เต็มแม็กนะครับผมวันนี้งบ เก้าพัน กว่าบาทนะครับนะ เออ สามห้าหก เต็มเครื่องครับผมเปิดแรกก็บวกแล้วอ่ะทุกคนเออ
สาม ห้า หก
อ่าบวก หกพัน นะครับผม ทุนตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทแล้วนะครับนะ อ่ะสูงต่ออีกรอบแล้วกันนะครับผม เชื่อมั่นในสูงนะครับผมช็อตนี้ โอ้โหหนึ่งมาแล้วไง โอ้โหหนึ่งสี่ห้าเล่นผมแล้วเฮ้ยแต่ว่ามีคูณอยู่น่าจะได้อยู่มั้งน่าจะพอได้อยู่นะครับผม
หนึ่ง สี่ ห้า
ขาดทุนนิดหน่อยนะครับนะ ใส่สูงเต็มแม็กเลยไหมเริ่มร้อนแล้วนะครับผม ผมตามสูงต่อแล้วกันทุกคน มาดูกันว่าสูงจะเข้าหรือเปล่านะครับผม ใส่เต็มแม็กอะทุกคนเปิดเนี้ย โอ้โหหนึ่งมาอีกแล้วเฮ้ย โอ้โหหนึ่งห้าสองออกแบบนี้อ้าวไปเลยนะครับผม
หนึ่ง สอง ห้า
เปลี่ยนห้องดีกว่าทุกคนไม่ไหวนะครับ อ่ะผมใส่สูงหมดหน้าตักเลยแล้วกันทุกคน อ่ะมาดิ ผมใส่เต็มแม็กอะ อ่ะโอเคมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม ขอสี่กับหกมาแล้วกันเพื่อนมาสี่หกมาสี่หกมา อื้อหือสี่ห้าหนึ่งมันยังเป็นต่ำอยู่ทุกคนเฮ้ย
หนึ่ง สี่ ห้า
อะไรกันครับเนี่ยเล่นผมอีกแล้วไง เหลืออยู่เก้าสิบแปดบาทนะครับผมเออ มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยใหม่นะครับผมแค่นี้ต้องมีชำระทุกคนบอกเลย ไม่ยอมนะครับผม อ่ะตานี้ออกเลย เป็นสามมานะครับผม อ่าเป็นสามหนึ่งหนึ่งนะครับนะ
หนึ่ง หนึ่ง สาม
ก็ไม่น่าจะไปต่อแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้แค้นนะครับผมยังไงก็ต้องมีชำระนะครับนะแค่นี้ ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยทุกคน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ